ยังคงเป็นเรื่องราวที่สังคมจับตามองนะคะว่าผลการเลือกตั้งของธัญบุรีมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือไม่ หลังจากที่ทางด้านของคุณลูกพีชผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสทตำบลธัญบุรี ทีมธัญบุรีก้าวหน้า ลูกชายของนายกเบี้ยวค่ะ หรือว่าคุณกฤษฎา หลีนวรัตน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ที่เพิ่งจะเกิดกรณีดราม่าร้อนฉ่าอื้อฉาวในสังคมไปค่ะ จนได้กลายเป็นข้อสงสัยนะคะว่าอาจจะทำให้ครั้งนี้เนี่ยคุณพีทนะคะ พลาดตำแหน่งสทหรือไม่ค่ะ แต่สุดท้ายตระกูลหลีนวรัตน์นะคะก็ยังคงครองแชมป์มีคะแนนนำทิ้งคู่แข่งเช่นเดิม ซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของกกต.ได้สั่งเลือกตั้งใหม่นายกเทศมนตรีตำบลหนองสามวังปทุมธานีวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะของหน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะคะตั้งแต่พบบัตรหายแจ้งเหตุยังไม่รับรองผลเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกเทศบาลตำบลธัญบุรี เหตุมีร้องเรียนนะคะในเรื่องของการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอยู่ระหว่างการสอบสวนนั่นเองค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ทางด้านของนางสาวสง่าทาทองนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีค่ะได้กล่าวถึงกรณีกระแสข่าวกกต.ไม่รับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีเนื่องจากว่าบัตรเลือกตั้งมากกว่าผู้ใช้สิทธิ์หรือว่ามีบัตรเขย่งว่าไม่เป็นความจริงค่ะแต่ที่เกิดเป็นข่าวก็อาจจะเนื่องจากก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีบัตรเลือกตั้งเทศบาลตำบลหนองสามวังหายเกิน ห้าสิบหก ใบยังรับรองผลไม่ได้ทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดปทุมธานีก็ได้มีการออกเอกสารชี้แจงแล้วว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามมาตรา หนึ่งศูนย์ห้า พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลือกตั้งใหม่สองหน่วยเทศบาลตำบลหนองเสือพบว่ามีกรณีบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองสามวังของหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สองสูญหายโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนหนึ่งใบและเสนอเรื่องให้กกต.พิจารณาแล้วโดยกกต.มีมติสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือเพราะหน่วยเลือกตั้งที่สองเขตเลือกตั้งที่สองใหม่ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนนี้รวมถึงให้ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาลของเทศบาลเมืองคูคตอำเภอลำลูกกาในหน่วยเลือกตั้งที่สิบสี่เขตเลือกตั้งที่สามใหม่เนื่องจากว่ามีบัตรเลือกตั้งหายไปเจ็ดใบในส่วนของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีไม่มีเรื่องบัตรเกินบัตรหายอย่างที่ปรากฏในข่าวแต่ว่ามีเรื่องร้องเรียนในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งก็มีอยู่หลายเรื่องอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนของทางจังหวัดตามระยะเวลาที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาด สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนด เมื่อดำเนินการสำเร็จก็จะเสนอให้กกต.พิจารณา ซึ่งยังไม่สามารถตอบได้ว่าการสอบสวนจะดำเนินการให้แล้วเสร็จและเสนอกกต.พิจารณาทันกรอบเวลา หกสิบ วันที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ หากยังไม่แล้วเสร็จกกต.ก็จะประกาศรับรองผลไปก่อน แล้วดำเนินการสืบสวนต่อไป ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อวานนะคะทางด้านของคุณชนัทรานุรักษ์ค่ะ ประธานอำนวยการลูกปทุมต้นแบบต้านโกงนะคะ ได้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี เพื่อส่งเอกสารนะคะ แล้วก็หลักฐานภาพนิ่งและคลิปวิดีโอการกระทำที่เข้าข่ายการทุจริตการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรี เช่นการใช้รถหลวงนะคะ ขนคนไปลงคะแนน การซื้อเสียงหน้าหน่วยนะคะ ให้แก่กกต.ปทุมธานีค่ะ เพื่อขอให้ตอบข้อสงสัยนะคะ ว่าการที่นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครไปทำสัญลักษณ์มือหมายเลขสี่นะคะ รวมถึงยืนให้สัมภาษณ์ในลักษณะคล้ายหาเสียงในหน่วยเลือกตั้งนั้น สามารถทำได้หรือไม่ เพราะหากทำได้ทั่วประเทศ จากนี้ก็อาจจะมีความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้สมัครที่ไม่มีชื่อเสียงและมีชื่อเสียง อีกทั้งภาคประชาชนยังพบการทุจริตที่อาจเป็นการเอื้อช่วยเหลือ หรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจูงใจให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ตนเอง หรือว่าผู้สมัครอื่น ด้วยการใช้รถทางราชการขนคนไปเลือกตั้ง และการจ่ายเงินให้กับผู้มาใช้สิทธิ์บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีด้วย นอกจากนี้ยังมีการที่ได้รับฟังสิ่งที่อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีท่านหนึ่ง พูดออกสื่อโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าเมียกับลูกเขาจะได้ไหม อันนี้เป็นการจูงใจหรือโน้มน้าวให้คนฟังคิดว่ากลัวสองคนนี้จะไม่ได้ จะต้องเข้าคูหาเลือกสองคนนี้ อาจจะเข้าข่ายโน้มน้าวชักจูงให้คนที่ได้รับฟังคำพูด แล้วก็ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ไปลงคะแนนเลือกบุคคลทั้งสอง อันเป็นการกระทำผิดตามมาตรา เจ็ดสิบ หรือไม่ ซึ่งอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยที่มีผู้เสียหายหลายราย ได้ส่งข้อมูลการติดต่อให้ฝ่ายสืบสวนกกต.เพื่อเชิญมาให้ปากคำไปแล้ว อย่างไรก็ตามตนขอฝากไปถึงกกต.ปทุมธานีว่าควรจะวางบรรทัดฐานให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง บรรทัดฐานเดียวกันทั้งประเทศ เช่นหนึ่ง ผู้ที่เป็นนักการเมืองหรือว่าอดีตนักการเมือง มีลักษณะพฤติกรรมออกมาหาเสียงในวันเลือกตั้ง ด้วยพฤติกรรมชูสัญลักษณ์หมายเลขของผู้สมัครบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งผู้สมัครคนดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับนักการเมือง อดีตนักการเมือง หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงสามารถทำได้หรือไม่ รวมถึงให้สัมภาษณ์สื่อในบริเวณใกล้หน่วยเลือกตั้ง แล้วพูดถึงผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีบางท่าน และผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีบางท่าน ซึ่งมีความสัมพันธ์กับนักการเมือง อดีตนักการเมือง หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงสามารถทำได้หรือไม่ หากสามารถทำได้ทั้งสองข้อนี้ ตนเชื่อว่าจะมีนักการเมือง อดีตนักการเมืองหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงออกมาปฏิบัติตามกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็จะไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครท่านอื่นๆ ที่หาเสียงอย่างเป็นธรรม จึงขอให้ทางกกต.สรุปมาให้เป็นมาตรฐาน เพื่อใช้ปฏิบัติให้เท่าเทียมกันทั่วประเทศต่อไป ท่านผู้ชมคะ ทั้งนี้เรื่องราวดังกล่าวนะคะ จะจบลงอย่างไร คงต้องรอติดตามกันค่ะ